หลายท่านเคยทำมาแล้วทั้งน้ำตา ก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นอานิสงส์ให้ทุกท่านที่กำลังมีทุกข์หลุดพ้นจากทุกข์ด้วยเถิดครับ
สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วณกาลบัดนี้ด้วย และเดชแห่งบุญอื่นที่ได้กระทำไว้ก่อนนั้นด้วย ขอสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นที่รักและมีบุญคุณมีมารดาและบิดาทั้งหลายของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดีที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วและไม่ได้เห็นก็ดีเหล่าอื่นที่เป็นผู้เป็นกลางกลางและเป็นผู้มีเวรก็ดีสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นตั้งอยู่ในโลกนี้ และเป็นไปในภูมิสาม เป็นไปในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้ามีขันธ์หนึ่งมีขันธ์สี่ ที่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ สัตว์ทั้งหลายเหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจงอนุโมทนาเถิด ส่วนสัตว์ทั้งหลายเหล่าใด ยังไม่รู้ซึ่งความให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพพยดาทั้งหลาย พึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น ทั้งหลายเหล่านั้นให้รู้แล้วอนุโมทนา เพราะเหตุแห่งการอนุโมทนาซึ่งบุญทั้งหลาย อันข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วนี้ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวรจงเป็นผู้ดำรงชีพ โดยความสุขทุกเมื่อจงถึงซึ่งความเกษมคือพระนิพพาน ขอความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จ จงสำเร็จโดยฉับพลันเทอญ สาธุ สาธุสาธุอนุโมทามิ